แบบเนี้ย
ทีนี้อันละยี่สิบบาทเอง
อ๋อ เอาไว้เล่นอย่างเงี้ยนะ
ค่ะเป็นนี่ไปสักกระจัง
เออ ไหนขอเล่นดูอันอันใหม่ได้ไหม
ค่ะค่ะ อันละยี่สิบบาทเหมือนกัน
อันนี้ทำกันเองเหรอ
เป็นนี่ซื้อมาค่ะ
อืม แล้วข้างในมันมีอะไรอ้าวมันไม่ได้อะ
เออต้องจัดแน่ๆนะต้องจัดแน่ๆหน่อยค่อยๆอืมต้องจัดแน่ๆ
อ่า ไม่ใช่ละ <laughs> โอ้ยเฮ้ยได้เลย เข้ามาดูก่อนค่ะ
เลี้ยงจักกระจังเลี้ยงจักกระจัง
อ่าอันนี้อะไรเท่าไหร่ ถ่ายรูปได้นะคะ
อืม
จะเอาอันไหนคะอุ้ยอันนี้ก็ได้ค่ะ อุ้ยอันนี้เท่าไหร่นะยี่สิบ
ค่ะยี่สิบบาทเอง
เอาอันนี้อันนี้ด้วย เฮ้ยเข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามา เข้ามานี่
อืม
เข้ามาอุดหนุนได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้อันหนึ่งอยากได้ เดี๋ยวอันนี้จ่ายตังค์เงินสดนะ
ค่ะใช่ตรงกลางนี่นะคะ
ค่ะ จ้าเอ๋พี่ชื่ออะไรคะ
คือมติค่ะ
ชื่อมาดี มาดี
มติ
มาตีเอาชื่ออิ๋วอิ๋ว
ชื่อกี่ยิว
อิ๋วอิ๋วใช่นี่ชื่อมาตีนี่ชื่ออิ๋วอิ๋ว แต่พักแล้วอิ๋วก็จะหิวแล้ว
นะ
<laughs> อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะได้แล้วค่ะ
พอได้แล้วเหรอคะ